ครับคลิปนี้ก็จะพามา รีวิวโอ๊ตเจริญการช่างนะครับมี FC ขอมานะครับคอมเมนต์มาในช่อง YouTube ว่า รีวิวโอ๊ตเจริญการช่างให้หน่อย ก็จะดูแบบ เอาแบบไหนก่อน เป็นชุดหน้ากากเห็นไหมครับหน้ากากนี่มันก็สวยนะครับ ก็พวกล้อดาวนี่ก็เป็นสแตนเลสหมดนะครับ หนวดกุ้ง เกลียวเกอร์ อันนั้นก็จะเป็นเลสหมดนะครับ เป็นเกลียว เรียกเกลียวดันครับ หรือเกลียวตลอดนั่นแหละครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างครับ ก็มีการ์ดกันสายพานตกด้วยนะครับ สายพานนี่ก็ใส่ได้2เส้น สามารถปรับรอบความเร็วได้ นี่ด้านข้างก็จะเป็นการ์ดก็จะเขียนเลย โอ๊ตเจริญการช่าง มันมืดครับมันมืดมันก็จะอันนี้หน่อย ก็ถังน้ำมันก็จะอยู่ด้านล่างอย่างนี้ครับสแตนเลส ชุดปากนี่ก็ เลสหมดนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีครอบสายพานเรียบร้อย ด้านข้าง ป้องกัน safety หมดนะครับนี่ตรงนี้มีครอบสายพานให้เรียบร้อย ก็ ช่วงล่างนี่ก็จะเป็น roller 11 ลูกนะครับด้านล่าง ก้อนก็จะเป็น ก้อน PC 200อันนี้ส่วนมอดปั๊ม ไฮดรอลิกก็จะเป็น เบอร์ 23 นะครับ ปั๊มแยก ส่วน เครื่องยนต์นี่เครื่องเป็นเครื่องฮีโน่260 แรงครับ เขาจะใส่เทอร์โบมาคุ้มกำลังเทอร์โบคือ เทอร์โบโฮเซตครับ HX 50ก็น่าจะเปลี่ยนโครงทำการปรับแต่งโครงหลังมาเรียบร้อยครับ ก็ ส่งข้าวดีท่อส่งข้าวขึ้นไปยังอุ้มก็จะเป็นแทงข้างครับ นี่เขาก็จะ แทงข้างครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟ LED นะครับนั่นนะอยู่ท้ายกองก็เป็นกองสแตนเลส ถังพักไฮดรอลิกก็เป็นสแตนเลสหมดครับ ก็มีไฟระบบไฟก็สีสันสวยงามครับถ้าเปิดยามกลางคืน มันก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ถ้าไม่ชัดก็ขออภัยด้วย นี่อันนี้ท่อส่งข้าวครับ ใช้เป็นมอเตอร์นะครับ ส่งข้าวไปอย่างนั้น แต่ส่วนตัวชุดแรกนี่ส่งกำลังมาชุดแรกเป็นสายพานครับ แล้วก็มาใช้ปั๊มส่งไปยังรถครับ มาดูกาดด้านข้างทางนี้ กาดหม้อน้ำครับ ก็เป็นสแตนเลสเขียนว่าโอ๊ตเจริญการช่างครับ ทุกอย่างก็จะเป็นสแตนเลสหมดนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาภายในอุ้มก็จะเป็นอุ้มเลสนะครับนี่ท่อส่งข้าว เป็นสแตนเลสครับ ใช้การระบายเป็นเจาะเป็นรูป4ช่องครับ ข้าวออก4ช่อง สวยงามครับ หมดแล้วเขานี่ก็ชุด control ก็เป็นด้ามเลสหมดนะครับก็เป็นก้านเลสหมดนะครับพวกยกตู้พวกตู้ขึ้นตู้ลงเนี่ยเอาละติดหอยสอยไปก็รถเกี่ยวแล้วมารีวิวรถเกี่ยวเข้าไปก็เกี่ยวเขาเข้าแล้วทีนี้แล้วก็ชุดขับส่งกำลังชุดแรกที่จะไปขับป่าคือเขาจะใช้โซ่นะครับนี่จะอยู่ด้านนั้นจะเป็นโซ่ขับมาก่อนนะครับนะชุดนี้ก็คงหมดการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับคร่าวๆนี่ก็ดูโลกครับป๊าบโอ้หัวเกือบทิ่มอะก็ไม่ดีได้ตกรถเกี่ยวนะครับคลิปนี้ก็ขอรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มันมืดแล้วครับ เดี๋ยวก่อนกว่าจะลงรถเกี่ยวแล้วครับทำงานแล้วเอาถ่ายอีกจังนิดก็ได้ครับไหนๆก็ขึ้นบนรถเกี่ยวแล้วก็ให้ดูการทำงานครับ